ครับ สวัสดีครับ อีสานม่วนชื่นบ้านมา มื้อนี้ก็ได้มาบ้านหนองหญ้าปอ้องเนาะมาเบิ่งเพิ่น เลี้ยงม่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ม่อนกินใบมัน
ถ้า
เลี้ยงม่อนกินใบมันพี่น้อง
ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ชอบแค่เส้นใยหนูก็ไม่โอแล้วค่ะ
ก็รู้สึกว่า
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเขาไม่ชอบเส้นใยอย่ามา
ตัวสมบูรณ์ อ่าตัวใหญ่ตัวงามเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
สีอะไรก็ว่าได้เพราะว่าเพราะว่า
ก็สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า
ถึงว่าสีน่ะ มันย้อมสีธรรมชาติ
เพิ่นเลี้ยงแบบใดเพิ่นเอาหยังให้มันกินแหน่ ใบไม้ใบไหลมันก็มีหลาย
ค่ะ
ใบละแต่ว่าใบมันเนี่ยเป็น
ใบมันเป็นอาหารหลัก
อาหารหลักของมันเลยพี่น้อง
อืม
ให้พี่น้องมาเบิ่ง นำกันว่า ตัวนี่อุดมสมบูรณ์ตัวใหญ่
พอดีพอดีบอกมาเมื่อวานหนูก็รีบรีบย้อมก็สวยค่ะ
ตัวใหญ่ตัวงาม ฮะ
เมื่อวานนี้สวยมาก
สำหรับว่าพี่น้องบ่เคยเห็นเนาะก็สิได้เข้ามาเบิ่งนำกันเนาะ
ไม่ไม่ตัวตัวในรูปอะไม่ได้แต่ตัวที่ของจริงอะ
อืม
มันมันใกล้เคียงที่ที่ส่งรูปมาค่ะ
ตัวใหญ่ตัวงาม
ค่ะ แต่
เดี๋ยวก็ติถ่ายไปพี่น้องเบิ่งรอบๆว่าเพิ่นเลี้ยงวิธีใดแน่นี่ครับเพิ่นกำลังเลี้ยงอยู่ตัวใดมันแก่เนาะ
อ่า
มันโตมันสุก
เอ่อตัวมันสุกแล้วหรือว่าตัวมันแก่แล้วล่ะเพิ่นก็สิเรียกออกพี่น้อง
เก็บขอจ้อนั่นนี่เพิ่นสิเก็บขอจ้อ
เอ่อเจ็บเข่าจอเจ็บเข่า
เก็บให้มันเฮ็ดไปเฮ็ดรัง
เอ่อ อ่าฟักลงดีมันสิเป็นสีสีขาวเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
สีขาวเนาะพี่น้อง
สีขาว
อืม
โตจั่งซี้ล่ะเพิ่นเก็บเอาให้เพิ่นเบิ่งโลดน่ะ
อ่า นี่ตัวมันสุกแล้วหรือว่าตัวมัน
สุกแล้วบ่มีขี้
อ่าสมบูรณ์แล้วบ่มีสีมีหยัง
อือ อืม
ซุมนี้เนาะ
แม่น เพิ่นก็เก็บใส่กะละมังจั่งซี้ล่ะ
เลี้ยงมาจักจักปีแล้วแม่น่ะ
โอ้
สิบห้าปี
หลายล่ะ <laughs> หลายปีแล้ว
สิบห้าปีค่ะ
ปาดเลี้ยงมาโดนเติบอยู่ตัวนี้นะ
เลี้ยงตัวนี้สิบห้าปีเฮ็ดเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดของประเทศไทยค่ะ
เออ
เจ้านี้เจ้าเดียวของประเทศไทยแล้วก็ถ้าเฮ็ดครบวงจรค่ะ
ส่งเมืองนอกพู้นเด้ผ้าเพิ่น
เออ
ตั้งแต่การปลูกมันเลี้ยงม่อนแล้วก็ทอสาวเส้นแล้วก็ทอเป็นผืนผ้าออกสู่ตลาดค่ะ
เออ
อ่าอันนี้เขาเอิ้นไหมอีลี่ไหมอีลี่เขาจะกินใบมันสำปะหลังเป็นอาหาร เขากินเป็นกลางๆสิเลยค่ะ
ครับครับครับ
เนี่ย
อืม
เขาก็จะกินใบมันสำปะหลังเป็นอาหารแล้วก็เขามีอายุที่กินใบมันอยู่แค่สิบแปดมื้อ สิบแปดมื้อเขาก็ อันนี้เขาเอิ้นว่า
พอได้สิบแปดมื้อมันสิเป็นตัวแก่ได้แม่นบ่
สิบแปดมื้อเขาก็คือบ่กินเหยื่อแล้ว
โอ้
เขาก็จอบเขาจอบเขาแก่
เพราะว่าเขาเอิ้นว่าอ่าสิเข้ารังแล้วเขาก็หยุดกินอาหาร
เออ
พอกินอาหารแล้วเอิ่มหยุดกินอาหารแล้วเขาก็ชักใยชักใยก็คือเป็นฟักหลอกเอาใส่จออันนั้นคือ เขาบอกว่าเอาใส่จอนี่คือใส่จอค่ะ
เออใส่จอไว้เออ
เนี่ย ใส่จอให้เขาชักใยอยู่ในจอ
อ่า
ใส่จอ ให้เขาอยู่ในจอนี่ เขาก็สิชักใย เขาก็เอาผ้าคลุมบ่ให้เขาออกย่างออกมาได้
ครับพี่น้องติดตามเบิ่งเรื่อยๆเพราะว่านี่ก็เป็นเจ้าของเพิ่นเพิ่นเลี้ยงมาหลายปีนะพี่น้องเนาะ
นี่ล่ะเจ้าของม่อน
อ่านี่ก็เป็นเจ้าของม่อน มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งหรือว่าไทยพี่น้องเบิ่งนี่นะ นี่เบิ่งอยู่ในจอพี่น้องตัวที่สุกแล้วหรือว่าตัวแก่แล้วสิเข้ามาอยู่ในนี่แล้วพี่น้องเด้อหลังจากกินใบมันแล้วเพิ่นก็สิมาเรียกประมาณ สามสี่ โมงเช้าอ่าสิมาคัดออกว่าตัวใดแก่แล้ว หรือว่าตัวใดกินอิ่มแล้ว
เขาก็สิย่างเขาบ่กินอาหารค่ะ
อ่า
เขาสิย่างอย่างเดียวนี่เขาย่าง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 อย่างเดียว
อ่า อ่า
เขาสิบ่กิน เนี่ยแล้ว ตัวใดย่างย่างสีเหลืองเหลือง สีเหลืองเหลืองขี้บ่มี
อ่า
ในท้องบ่มีขี้เป็นไตใส อันนี้เป็นโปรตีนอย่างดี อันนี้เอาไปทอดเป็นรสด่วนได้แซ่บ
บัดนี้ถ้าหากว่า อันนั้นเดี๋ยวบัดนั้นสมมุติว่าเฮาเอาไปสาวเนี่ยอันนั้นมันสิกินแซ่บคืออัน
ดักแด้ดักแด้ก็เฮาก็ขาย
เออคือดักดักดักแด้ทั่วไปบ่
แม่นค่ะ
ดักแด้ฟักฟักเหลียงแล้วมันสิแซ่บเนาะอันนี้
ดักแด้
มันแต่มันตัวใหญ่
อันนี้รุ่นนี้มันสิเป็นจังไดล่ะคุณแม่
ดักอันแด้นี่ก็สิเป็นเปลือกแข็งแข็ง เปลือกแข็งจักหน้อยแล้วก็แต่ว่าโปรตีนเขาหลาย
อืม เออ
โปรตีนสิบสองตัวเท่าไวไวอาก้าหนึ่งเม็ดเด้เพิ่นว่า
อืม
เออตามวิชาการคนเพิ่นวิจัยมาเนาะมหาลัยขอนแก่น
โอ้เลี้ยงเลี้ยงมาหลายปีเติบตัวนี้เนาะ
เลี้ยงสิบกว่าปีค่ะเฮาก็พัฒนา
มีมีหลังเดียวแม่นบ่อยู่อันเจ้าที่ที่ที่เจ้าเลี้ยงมันเนี่ย
หลายค่ะปกติแล้วแต่ก่อนเนี่ยเฮาเลี้ยงสองสอง
อ่า อันเป็นลูกค้าลูกหยังมีบ่มาเลี้ยงคือกันกับเจ้ามีบ่ซั่นดอก
มีค่ะเฮาก็รับซื้ออยู่นี่ล่ะค่ะรับซื้อ
โอ
รับซื้อซักพักกอก
รับ้ซื้อฟักหลอกมะสาวกิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เออ
อ่าหรือซื้อเสียอ่าสาวสินมาขายก็ได้
อา
กิโลละพันสามพันสามค่ะ กิโลละพันสามสิเป็นเส้นไหมนะคะแล้วก็
โอ้
ดักแด้เพิ่นก็ไทบ้านเพิ่นก็ซื้ออยู่กิโลละ ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท
บ่ได้กินจังแนวว่า
แล้วก็ขี้ม่อนนะคะ ขี้ม่อนตรงเนี้ยขี้ม่อนไม้อีหลีเนี่ยเป็น
อ๋อ
เอ่อเอาไปใส่ผักใส่หยังงามคักกรอบผักกรอบ
ครับฟัง อันนี้ก็เป็นเจ้าของม่อนเพิ่นอธิบายให้พี่น้อง ฟังแล้วให้พี่น้องเบิ่งอันผู้ใดคิดว่าอยากเลี้ยงคือเพิ่นเนาะ
มาเลี้ยงเด้อมาเอาไปเลี้ยง
อันนี้ก็มาบ้านเพิ่นเลยครับ พี่น้อง
มาสิพามาเบิ่งอัน
อ่า บ้านหนองหญ้าปอ้ง
พามาเบิ่งฟักหลอกที่ใส่จ้อแล้วเมื่อวาน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องตามไปเบิ่งอันฟักหลอดอ่าฟักหลอดที่ใส่จอแล้วมันเป็นจังไดพี่น้อง อ่าซุมนี้
อันนี้ใส่จ้อเมื่อวานนะคะ ใส่จ้อเมื่อวาน ก็เอาลงให้เบิ่งอันนี้จ้อหน่อย วานบ่มีแนวจ้อใส่
โอ้
เลยใส่จอ อันนี้ใส่ใส่จ้อเมื่อวาน
อืม
แค่เมื่อวานมื้อเดียวนะคะมื้อยามคืนเขาก็ชักใย
โอ้
เขาก็ชักใยเบิดแล้วอันนี้เพิ่นเก็บ ตัวดิบเขาจ้อ
เออ โอ้เข้าบ่สู่ซ่องเลย พุ่นเต็มไปเลยเลย
นี่
อ่าพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งบัดนี้
มันก็สิได้ประมาณ
อ่าหลังจากกินใบมันแล้วตัวแก่สิจับมาไว้นี่แล้วก็สิเป็น
อันนี้เขาก็เอิ้นว่าเขาชักใยเขาเข้า
โอ้ซักซักย้ายเข้าไปในนี่โอ้
เขาเข้าเอ่อเขาเข้ารังแล้ว
ครับครับครับ
นี่แค่คืนเดียว เก็บเมื่อวานนะคะเก็บเมื่อวานนี่
อืม เก็บมาว่านนี่
บัดนี้เอาเขาจอคืนเดียวเขาก็ต้องรอจักสองมื้อเขาซักใยบ่ทันแล้ว
เออ
ก็เขาก็สิชักใยอีกสองมื้อ สองมื้อแล้วก็ มันจะค่อยสิเต็มมันจะค่อยสิหนา
เออ
ฟักหลอกจั่งค่อยสิหนาแล้ว
ครับครับ
ได้สองมื้อเขาสิหยุดชักใย พอได้สองมื้อหยุดชักใยแล้วเขาก็สิโตเขาก็สิเริ่มเป็นดักแด้ อันนี้เขาเอิ้นว่า มันกำลังหดเข้าอันนี้รถด่วนตัวนี้ก็กินได้ค่ะ
เออ โอ้
กินได้
เอาเอาไปทอดเลยแม่นบ่
เอาไปทอดค่ะ
อ๋อ
ไปทอด
ขายก็คู่กันหมดเด้
เอาไปทอดคือกัน
เออ
อันนี้ก็
โอ้เพิ่นเลี้ยงมาหลายปีเนาะพี่น้องเนาะก็รู้สึกว่า
อันนี้เขาก็เฮ็ดไว้จั่งซี้
งาม ฝักใหญ่พี่น้อง บ่คือแบบธรรมดาน้อยๆสีเหลืองน่ะสีขาวรุ่นนี้เป็นอ่ารุ่นฝักใหญ่ฝักยาวพี่น้อง
ผู้ใด ผู้ใดอยากมาเลี้ยงจั่งซี้อันนี้ใส่จอแล้ว อันนี้เขาเก็บแล้ว
อืม
บัดนี้เหลือปิดปิดแล้วก็เราก็สามารถที่สั่งขายได้ห้ามื้อเขาเป็นดักแด้แล้วเราก็สั่งมาขาย
อ่า อ๋อ
สั่งมาขายเป็นกิโล ถ้าอยากได้หลายก็สาวเส้น
ครับ
เอ่อ สาวเส้นมาขายเอาดักแด้ขายนำไทบ้าน
ครับ
ก็สิได้ หลายกว่าที่มาส่ง ส่งลังไหมอีกเราก็รับซื้อเส้นคือเก่า
อาจจะไปเบิ่งด้านในอีกเนาะ อันนี้เพิ่งอธิบายให้พี่น้องเบิ่ง
พวกคอกพุ่นก็มี
แนะนำให้พี่น้องเบิ่ง
มีสองคอก
เออ
เป็นเรื่องของ
เดี๋ยวมันก็กินแต่จะกินเป็นรสๆจั่งซี้ล่ะ
เอออันใบมันเนี่ยเพิ่นก็เอามาเป็นเป็นรถเลยเนาะครับเนาะเอามาหน่อยก็สิบ่อิ่มเพราะว่า <laughs> มันหลาย
มันกินหลาย
เออคืนหนึ่งกินเนี่ย
เสียดูกินดู
เอาใส่รถเอาใส่ประมาณจัก สองสาม หอบเลยคืนหนึ่งสิบ่เจียงดินหมดแล้วแม่นบ่
เบิดค่ะ
คือสิบ่เหลือเนาะ
เบิดกินเบิด
อืม
เนี่ยอันนี้มันอันนี้คือมันมันสุกมันสิไต่ขึ้นจั่งซั้น
อ่ะเดี๋ยวคุณเจ้สิว่าจังไดก่อขอถามเนี่ย
ชื่อทองเลิศค่ะ
อ่าชื่อทองเลิศ
ทองเลิศสอนจันทร์นะคะอยู่กลุ่มท่อผาบ้านหนองหญ้าปล้อง
อ่าทองสอนจันทร์
อำเภอมัญจาคีรีขอนแก่น
อยู่ อยู่บ้านหนองหญ้าปอ้งนะพี่น้องตำบลโพนเพ็กอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะ
เนี่ย
อ่าพี่น้องสนใจอยากเลี้ยงหรือว่าอยากเบิ่งอยากชมก็มาได้มาเบิ่งนำเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเลี้ยงมาก็หลายสิบปีคือกัน
เจ้าแรกอะไรเนี่ย
อ่าครับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่ง อ่าการเลี้ยงม่อนอ่าด้วย
ผู้ใด
สนใจก็ติดต่อมาโลด
กินใบมันนะพี่น้องเด้อ
ผู้ใดอยาก
หาแม่เขาโลด
มีรายได้ดีนะคะ
ครับ
อ่าครอบครัวหนึ่งนะคะสองผัวเมียกับลูกเนี่ยสามารถเลี้ยงได้รุ่นละรุ่นหนึ่งสิบแปดมื้อนะคะ
ครับ ครับ
รุ่นละหมื่นห้าพันถึงสองหมื่นบาทได้ค่ะ
อืม
เดือนหนึ่งกับสองรุ่นก็ได้เดือนละสามหมื่น
อ่า
ได้ถ้าผู้ขยัน
ครับ ครับคลิปนี้ขอฝากพี่น้อง อ่าเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามอ่ากดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อมีสิ่งดีๆก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆล่ะ
ให้เห็นนำเบิดล่ะเนาะ
สวัสดีครับ